มาค่ะ เดี๋ยววันนี้ยายจะพามาแต่งหน้าเค้กกันนะคะ อาชีพทำเค้กนี่นะคะ ก็รายได้ดีพอสมควรนะคะเพื่อนๆ มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ เรามาทำหมวกกันก่อนเลย หมวกยายก็ใช้หัวบีบแบบดาวเปิดนะคะ บีบลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยให้เรียบอีกรอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเติมลายของหมวกนะคะ เป็นหมวกไหมพรมนั่นเอง สีชมพูที่ยายบีบอยู่นี่เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะ ส่วนสีขาวที่ปาดหน้าเค้กนั้นเป็นวิปครีมนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเติมระบายหมวกนะคะ ระบายหมวกก็จะเป็นปุยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ใครที่มีหัวบีบหญ้านะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย แต่ของยายไม่รู้หายไปไหนนะคะ ยายก็เลยแก้ไขปัญหาด้วยการตัดถุงบีบแบบนี้เลย บีบไปเรื่อยๆนะคะ ความหนาบางของปุยก็อยู่ที่เรานะคะ ว่าเราอยากได้หนาขนาดไหนนะคะ ก็บีบเอานะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาเติมจุกนะคะ จุกเราก็จะทำเป็นปุยๆแบบนี้นะคะ จุกหนาจุกใหญ่จุกบางก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เติมจุกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บฐานกันเลย วิธีเก็บฐานนะคะ ยายก็บีบเหมือนหมวกด้านบนเลยนะคะ ใช้หัวบีบอันเดิม จากนั้นเราก็เติมลูกตาได้เลยนะคะ แล้วก็วาดปากนะคะ ส่วนสีแดงนี่เราก็จะเติมจมูกนะคะ เติมจมูกลงไปนะคะ แล้วก็เติมลักยิ้มเป็นสีแดงเหมือนกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เติมแววตานะคะ เพื่อให้ดูมีมิตินะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการเขียนชื่อนะคะ เค้กชิ้นนี้เป็นเค้กวันเกิดนะคะ สีแดงที่ยายใช้เขียนอยู่นี่เป็นบัตเตอร์ครีมนะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถใช้วิปครีมแต่งหน้าได้ทั้งหมดเลยนะคะ ที่ยายใช้บัตเตอร์ครีมเพราะว่ายายมีบัตเตอร์ครีมอยู่ยายก็เลยนำมาใช้นะคะ แต่เวลาเราเขียนชื่อนะคะ ยายแนะนำให้ใช้บัตเตอร์ครีมเขียนนะคะ เพราะว่าจะเขียนสวยกว่าวิปนะคะ เก็บใส่กล่องนะคะ แพ็คให้เรียบร้อยนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ รอเย็นลูกค้าจะมารับนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า